เซเลบผ่าน หมายความว่าไงวะเนี่ย แล้วกูกดเปิดไมค์ไงวะฮัลโหล
แล้วกูต้องเล่นยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย
Can you hear me มันเล่นไงวะประกอบรูปภาพ อ๋อโอเค
ถอนทรัพย์สินคืออะไรวะ
อ๋อนี่ดู quest อยู่ตรงนี้ ยังไงวะ เอา นี่ Can you hear me
อะไรวะ
Hello What are you doing
เอ้ย ไอเย็นเล่นไม่เป็น
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ว่า
ประกอบรูปภาพอยู่ครับ
อยู่กับนิกอะอยู่กับนิก
ผมอยู่กับป๊อกอะ
อยู่กับนิกแล้วเจอ
ไม่รู้ว่าผม
อยู่กับ
พี่ป๊อกทำ
เดินผ่านใครวะ
ใครวะไอ้
quest อยู่
เมื่อกี้ไม่ได้สังเกต
ตัวเหลืองๆเมื่อกี้
ผมอยู่กับป๊อกอะ
ผมเดินผ่าน
อยู่เมื่อกี้อยู่เจอพี่ป๊อกอะ
อะไรอยู่คนเดียวฮะ
อยู่ธนาคารเมื่อกี้กู
ไม่รู้ครับ
ฆ่า
ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ธนาคารอะ
ลงมาจากข้างล่างครับ
กำลังซักไซกับตำรวจอยู่ฮะ
ผมเจอพี่ป๊อกอยู่พี่
คิดว่าใคร
เนี่ยแล้วศพนี้ใคร
ฮะ
เดี๋ยวเป็น
ใครโหวตวะใครโหวตวะ
เจออะทับเจอที่ไหน
เออ
ทับเจอที่ไหนครับ
ไม่ได้เป็นคนเจอนี่
อ้าว
ฮะ
ถ้ามัน report เองเหรอ
ใช่หรอ
ใช่เหรอเนี่ย
เอาแล้วมึง
ฮะ
มีพิรุธปะเนี่ย
บอกมึงไม่ได้เจอเหี้ยอะไรศพอยู่ที่มึง
เอ้า
มีพิรุธนะเนี่ย
อะไรหรือแคนาเดียน
อ้าวไอ้เหี้ยมีแคนาเดียนหรือ
มัน
เอาแคนาเดียนเหรอ
เปล่าดูก่อนแป๊บนึงไม่มีแคนาเดียน
มีเปล่า
ดูโอ้ยไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้
ไม่มี
มีพิรุธ
เอาแล้วมึงกด report แล้วมึงไม่รู้
ใช่ผมยังไม่ได้กดผมอยู่หน้าไอ้
โอ้
โหวต
เอ้า
นี่หน้า
ใครอะโหวต
ไอ้เหี้ย
quest อยู่
ใครอะ
กูไปกดอะไรวะน่ะ
เลย
โหวตใคร
อะไรอ่ะ
ข้ามแล้วกันกูข้ามแล้วกันกูข้ามกูข้ามกูข้าม
อยู่หน้า quest อยู่เลย
ครับได้ครับได้
กูข้ามกูข้าม
ข้ามก่อน
ครับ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 
ข้ามข้ามข้าม
ครับครับ
มีพรุษนะเราอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ป๊อกพี่ป๊อกพี่โหวตผมเหรอ
ให้ผมจะอยู่
ฮะ
เออ
ไม่ใช่พี่กูไม่รู้กูก็กดมั่วไปกูไม่รู้
พี่ป๊อกพี่โหวตผมเหรอ
โอ้โห
มีประเด็นนะมีประเด็นนะเราอ่ะ
ทหารที่ตาเอก
เจ๊เฮ้ยใครอะ
อ่า น้องน้องอ้าว
อ้าวใครวะ
อ้าว
ใจเย็นนะ
น้องน้องน้อง
ไม่ต้องมาตามหรอก
น้องสาวผู้น่ารักเอ้ย
อันนี้มันทำอะไรวะ มันคืออะไรวะ อ๋อ what the fuck bro
อะไรอ่ะพี่ quest อะไรก่อนอันนั้น quest อะไรก่อน
quest
quest อะไรก่อน
ไม่รู้
เออ
ไปอะ
พี่ที welcome นะ
กูว่าแล้ว
ใครฆ่าพี่ไนท์หรือเตรียม พี่ไนท์หรือเตรียม
กูว่าแล้ว เซนทำไมเตี๋ยวเขาเป็นคนอย่างงี้
ไงพี่ ไม่แล้วคือ role เตี้ยมอ่ะคือ role ที่ว่ามันจะไม่เห็นศพเว้ยพี่มันจะไม่เห็นศพจนกว่าคนจะเดินเข้าไปใกล้ๆมันถึงจะ report แล้ว report เองด้วย
แล้ว quest นี่ทำยังไงอ่ะอ๋อโอเค
quest ไหน
ทำได้แล้วทำได้แล้วไอ้เนี่ย มีคนเจอ
โอ้ บาทหลวง
พี่
อะไรอ่ะ
เราแน่ๆพี่ไนท์ไม่ใช่เรา
โอ้เนียนเหลือ
อ้าว
แน่ๆพี่ไนท์
เกิน โอ้โห
พี่ผมไม่เห็น
ไอ้ไหน
ครับ
ศพเว้ยแต่ว่า
ไอ้เด็กตอแหลไอ้เหี้ย
บาทหลวงมันต้องอยู่ตรงไหนวะ
คืออะไรอ่ะ
บาทหลวง
มันต้องอยู่ตรง
ไม่เห็น
ทำไมพี่ทำ quest บาทหลวงอ่ะ
โบสถ์เหรอ
พี่ทำ quest บาทหลวงเหรอ
มันบอกให้กูไปคุยกับบาทหลวงอะ
อ๋อพี่ต้องดูที่
พี่ผมไม่เห็นศพเว้ย
map เลย
แล้วใครเป็นช่าง
กูหา
ไม่เห็น
เทคนิค
บาทหลวงไม่เจอ
ศพ
ใครเป็นช่างเทคนิค
กูหลงอยู่ตรงไอ้ท่าเรืออะไรก็ไม่รู้นะ
อันนั้นปะโปเป็ดโป เป็ดโปปะถ้าไม่เห็นศพอ่ะ
นะ
เป็ดโป
ผมเดินวนอยู่แล้วเว้ยแต่ว่าผม
ไม่
ไม่เดินวนทั้งสองสามรอบอะ
เอาละได้เวลาละ
คือนิกอะตอนนี้รู้แล้วว่านิกไม่เป็นแน่ๆ
เฮ้ย
เอา
นี่นี่คนไหนพี่
แสดงว่านี่
ไอคนที่ชื่อเอ
เอเอ
เอเอเอ
ชื่อยังไง
เอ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 
คนที่หน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โห
เปลี่ยนชื่อไม่เป็น
เออ
<laughs>
ฮะ
ท็อป
ไม่
เอาจริงนะ คือ ท็อปมึงสองรอบเลยนะกับการโหวตของ report มึงเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น
ดองไหนดองไหน
ตอนแรกสัญลักษณ์ไม่ขึ้นผมเดินวนแล้วไม่เห็น
ไม่เห็นเป็ดโปไหมพี่เป็ดโปไหมเป็ดโปไหม
เออมีติดเป็นเป็ดโปอ่ะ
ตัวที่มันฆ่าแล้ว เออ
กดอะไรไม่ได้เลย
โปรอะไรเอาไว้ล้างห้องน้ำเหรอ
อ่ะ
เออ
เป็นมุกเลยว่ะ
โอเค
พูดดีงั้นเอาไปหนึ่งโหวต
จ้าโหเป็นช่างประปาก็ไม่ได้นะ
หนึ่งนิ้วโป้ง หนึ่งนิ้วโป้งกูบอกเลย
โดนปะเนี่ย
ตาย
เฮ้ยเอ้า
ล้างห้องน้ำ
เรียบร้อย
ล้าง
เจ๊
Welcome นะ
โดนหลอกก็ให้
ไม่ท็อป
ใครฆ่าพี่ใครฆ่าพี่
ท็อปมันมีเป็ดโปมันมีเป็ดโปมันมีเป็ดโป
ไอโปคืออะไรอ่ะ
นี่เรียกว่าอะไร
เป็ดโปก็คือ
ฆ่าแล้วไม่เห็นศพใช่ปะ
เรียกว่าไงเดี๋ยว ฆ่าแล้วศพมันจะหายแล้วคนที่เดินเข้าไป
เอ้
ว่าแล้ว
ใกล้ศพมันจะ report เอง
ผมเดินวนแล้วแบบไม่เห็นศพ
ไอ้ quest นี่ทำไงอะ quest เลยอะทำไงอะ
ใช่ เป็ดอะไรพี่
เลื่อยอ้าว
อ้าว
มืออาชีพ
เตี้ยมเตี้ยม
โอ้
มืออาชีพชัวร์
รีบอ่ะเตี้ยมรีบ
ดอกไหน
ท่านไงมือ
เป็ดโป
เกิน
อาชีพ
เป็ดโป
ดอกไหน
เอาไอ้เหี้ยพี่
ล้าง
อะไร
ไนท์เหรอ
เป็ด
เอาเชี่ยฆาตกรสองคนเหรอ
เป็ดล้างห้องน้ำ
ปฏิบัติที่โยทำไป
อ๋อ
เฮ้ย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 ไปเลยไปเลยไม่ต้องมาอยู่ใกล้
สวัสดีครับพี่ เดี๋ยวพาเล่น
ไม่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 เอ้ยไอ้
ที มา
quest นี้ทำไงวะไม่ได้
ไป
ไหนวะ
อ๋ออันนี้พี่หยิบซองออกนอกจอเฉยๆมันก็ได้แล้วเห็นปะซองตรงกลางจออะ
เอ๊ะก็ง่ายนี่วะ มา quest แม่งโคตรยากเลย
ไม่แต่มันเป็น quest ต่อเดี๋ยวนะแวะตรงนี้ก่อนมันมี quest
เสร็จจอดอู้ยเย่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 
ไก่
ของพี่ทีอ่ะจะเป็น quest ต่อแต่ขึ้นอยู่ที่ว่าจะไปต่อตรงไหน
อุ้ย
เอ๊ะ
เอาแล้วกูอยู่กับเฟน
โอ้
เอ๊ะ
นะ
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฟนเป็น
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
พยานให้พี่ได้เฟน
เราอยู่กับ คนไป
เดี๋ยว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 ศพเพิ่งเกิดพี่ศพเพิ่งเกิดเลย
ฮะ
เอ๊ะ
ศพเพิ่งเกิด
พี่เตี้ยมเราอยู่ด้วยกันพี่
เฟนเราอยู่ด้วยกันเฟน
เนาะ
ผมอยู่ด้วยนะ
เอ่อ
อ้าวไหน
ห้องอะไรอะห้อง
ปุ๊บ
นายก
เออ
พิธี
รัฐมนตรี
ปุ๊บพิธีปุ๊บพิธี
ไหน ไหนทำอะไรอยู่ไหน
พี่ไหน
อยู่ไหน
ศพนี้เพิ่งเกิดได้ไม่นานอ่ะ
อะ
โดนใบไปเนี่ย
พี่ไหน
อะไรอ่ะ
เอาเฮ้ย
โดนใบเหรอ
มันบทใครวะ
โดนใบหรือเปล่า
ไม่รู้พี่เราดูไม่ได้
นั่นน่ะดิ
บทกูแน่เลยดูจะทรงละ
<laughs>
อ่าอ่าอ่า
งงอ่ะโดน
สอง
โหวตใครอ่ะ
คนในใจคนใน
ใบเหรอ
กูข้ามนะกูข้ามนะกูข้ามนะ
ใจ คนในใจ
ใครอ่ะบทใครอ่ะบทใคร
คนในใจคนในใจพี่น้อง
ข้ามข้าม
กูข้ามกูข้าม
ข้ามนะถ้ามีข้ามหนึ่ง
กูข้าม
คนในใจก็เฟนน่ะเดี๋ยวไอพี
คนคือน้องเอง
กูข้ามกูข้าม
อังกฤษเนี่ยไอพีอังกฤษเนี่ย
อะไรเตี้ยมกูคือคนในใจมึงเหรออุ้ยกูเขินนะ
บทตัวเอง
บ้า
อะไรนะ
ใช่เธอเป็นคนที่ใช่
บอ โอ้ยเขินเลยอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้
นี่
เมื่อกี้เสียงพี่นายหัวเราะแต่ว่า
เฮ้ยแล้วใครมาบทผมอ่ะ
ไม่ได้ใบ
พี่นายแกล้งละพี่นายแกล้งละ
เออ
ไอเป็นแน่
คิดว่างั้นแหละ
เฮ้ย เอ๊ะ
แม่นยัง
เห็นไหมพี่ว่ามิกเป็นโลอะไร
บิ๊กโลปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย มีคนตาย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 เพื่อนจริงจังมีคนตายเพื่อนกับมึง
ตรงไหนอ่ะ
เออ
ตรงไหนอ่ะ
พี่จำไม่น่าเป็นอ่ะพี่จำอยู่กับกูเนี่ย
ไม่รู้
เอา เตรียมไว้ไหนไว้แล้ว
อ่ะโทษทีโทษที Double kill
ไอ้เหี้ยมีพิราบด้วยไอ้เหี้ย สี่
คือแบบคือมันจับพิธีได้แล้วเว้ยแต่แบบแต่ตอนนั้นไม่หนีอ่ะตัวเองยืนมองเขาเฉย
อ้าว อยู่คนเดียวด้วย เฮ้ยเฮ้ยมันตดยังไงวะฮัลโหลอย่าเพิ่งกินซ่ากูตดไงก่อนฮัลโหลตดไง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ย
เออ
กดตดยังไงฮัลโหลกดตดยังไง เฮ้ยเฮ้ย
พี่อ้ำคือพี่อะมีลักซีนเว้ย
กด F กด F กด F
เย็บเหรอ
จากฮะ อ๋อ
ไหนอะ
พี่อะมีลักซีน
แต่
เออโอเคโอเคโอเค
กดเข้าคุกอ่ะพี่
โอเคโอเคตะเกียบตะเกียบ
ไอ้ที่สัตว์มึงไม่ต้องมาพูดกับกูแล้วกูโป้งมึง
แต่ เออ
พี่คนรู้ทั้งโลกนะพี่
คนดัง เฮ้ยคนอย่างเยอะ
เขาจ้องจะเล่นคุณ
เยอะมาก
เห็นผมกล้าเหรอวะ
ต้องจะเล่นตูด เอออะไรอะไรวะ
เขาจ้องจะเล่นงานคุณ อย่านะ
เอ้ยอย่าอย่าอย่าผมเป็นคนดังนะผมเป็นคนดังนะ
อย่านะ ผมเป็นเออ ฮัลโหล
ที่อย่าฆ่าน้อง
เป็นอะไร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 
อย่าฆ่าน้องน้องทำ quest อยู่ พี่บอกมาก่อนน้องไม่ไว้ใจพี่
ไม่ไม่เฟซบอกมาก่อน
น้องเป็นเซเลบ
อ๋อที่เป็นตำรวจอะ
ตำรวจ sheriff เหรอ
ในอำเภอ
เออก็นั่นแหละก็ sheriff อะ
มันได้ทำไงมันทำยังไงวะ
เคเคเค ทำอะไร sheriff อะก็คือ พี่สามารถฆ่าได้เดี๋ยวหยุดฟังก่อนอย่าเพิ่งฆ่าพี่สามารถฆ่าได้คนหนึ่งถ้าเขาเป็นเป็ด เอ้ยพี่สามารถฆ่าได้สองรอบต่อเกม
อ่ะฮะ
ถ้าเขาเป็นเป็ดหรือเขาเป็นคนร้าย
เป็ดที่ไม่ดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่จะไม่ตายแล้วเขาจะตาย
อ่ะฮะ
แต่ถ้าเกิดเขาเป็น พี่จะตายไปกับเขา
อ่ะฮะเจ๊เอ คิดว่าใครคิดว่าใคร
พี่ไนท์พี่ไนท์
ใช่เหรอ
อะไร
โอ้โหไม่โคตรดี
ใช่ผมเป็นนักสืบไอ้เหี้ยตัวพี่ไนท์เหี้ยไม่แดงสุดทาเลย
เดี๋ยวมึงหลอนมึงหลอนละ
ไม่ต้องพี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้องพี่เป็นคนฆ่าท่านนักสืบอะ นักสืบก็คือ
อ่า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 
สามารถตรวจสอบผู้ใดได้หนึ่งคนว่าฆ่าในใครในรอบนั้น
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าอ่ากูจะฟังมึงพูดดูดิว่าเขาจะกันไหม
เล่นใหญ่มาก
พีทไมค์มึงโคตรดีว่ะ
พี
เหี้ยตะกุน
คือแบบ
พี่
พี่ไนท์
อ่ะพี่จะรอ พี่จะรอฟังว่าอ่ะดูดิคนจะเชื่อไหมกับการที่กู
ผมตรวจสอบพี่ไนท์แล้วมันแบบ
เจอทุกคนเลย
แดงผ่าเลยอะ
เอาไง
ที
ฮะ
เขาบอกกูฆ่า
กูแบบยังกึ่งกึ่งอยู่อ่ะเอาจริงๆนะแต่ไม่ได้จะเชื่อว่าไอ้ไหนมันเป็นนะเข้าใจปะ
มึงฟังนะที มึงฟังนะ กูอยู่กับมึงใช่ไหมกูลงบางล่างกูเจอพี่จ้ำกูเจอพี่จ้ำเสร็จนิกเดินกับกู
เออ
เชื่อผมเถอะ
ฆ่าใคร
ฮะ
ถ้ากูฆ่าไอ้นิกต้องเห็น
ผมเป็นนักสืบแล้วผมตรวจสอบแล้วมันขึ้นสีแดงเลยอะ
ถ้ากูฆ่าไอ้นิกก็ต้องเห็นแล้ว กูเดินกับไอ้นิกเมื่อกี้ยังจะไปปิดไฟกับพี่จ้ำอยู่เลย
เชียร์อะไรจะหมดละมากูข้ามแล้วกันกูข้ามกูข้าม
ฆ่าคนอื่นไงเพราะมันตายสองในรอบนี้ใช่ไหมล่ะ
กูข้าม
พีทแม่งโบ้ยพีทน่าจะเป็น
พี่ไนท์ไอ้เหี้ยโดนลิงหัวแล้วเนี่ยโอ้
พีทน่าจะโดโด้อะ
โอ้
ข้ามข้ามข้าม
ระวังด้วยพี
เฮ้ย
ทโดโด้
โอ้ยังมีคนเชื่อโอ้
ดูดิ
เครดิตมึงมาจากไหนวะพีทเครดิตมึงมาจากไหนวะเออทำไมทุกคน
เออ
ไอ้นี่ตัวอันตราย
ถึงเชื่อพีท
ขาดอีกหนึ่ง
เอาไว้ก่อน
เครดิตมึงมาจากไหน
ไอ้ไหนก่อนกูแน่กูบอกเลยฉันนี้ เงินกูแน่ๆไม่เงินขนาดเตงไม่เงินเขานะเฮ้ยใครอะไปละ
แต่อยู่ใกล้กันนะฮะ social distance นะฮะ เหี้ยอะไรวะน่ะ
เจ๋งแจ๋ว เฮ้ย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 เป็นแดงเป็นแดงเฮ้ยเฮ้ยเจ๊เอ๋นางไก่ทำอะไรอะ
เด็กเกียว แป๊บนึงแป๊บอันมันอยู่ไหนวะ เชี่ย เพี้ย
เนี่ยบอกแล้วพี่ไนท์แกไม่เรียนเนี่ยเห็นไหมเชื่อใจยังบอกแล้ว
กดผิด
รู้ได้ยังไงอะ
เชื่อยัง บอกแล้ว
กดผิด
พี่เตรียม
ได้ไงวะ
กดผิด
ได้ไง
เห็นไหม
อะไร
เดี๋ยวขอโทษกดผิด
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
ฆาตกรไม่เห็นกันเหรอ
ไม่พี่น้องเป็นฆาตกรพี่ฆ่าถูกด้วยถ้าต่อให้พี่กดผิดอะพี่ฆ่าถูก
อ้าวเหรอ ใช่เหรอ
ใช่ใช่ ใช่ก็เหมือน
อะไรกันมาเนี่ย เฮ้ยใครวะ
โยโย่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฆ่าแม่งเลย
เอ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวติดเสา
ใจเย็นพี่ชาย
อ้าว
อยู่ไหนนะอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ตรงห้องไอที่ว่าเป็นไฟอ่ะพี่ ที่ไปทำทัดไฟของฆาตกรอ่ะไอที่เป็นหนวดปลาหมึกอ่ะ
อ๋อ
ตรงไหนวะ
คือ
ข้างล่าง
คือตอนเนี้ย
คลังสินค้าคลังสินค้า
ใช่ใช่ข้างล่าง คือตอนเนี้ยที่ผมเช็คมานะเฟนน่าจะคนดี
เอ้าไอ้เหี้ย
ทีน่าจะคนดี
ข้างล่างอ่ะ
เฟ
ถ้าข้างล่างอ่ะมีอยู่สองคน
นน่าจะคนดีที่ผมรู้สึกอ่ะ
ทีน่าจะคนดีด้วย
มีอยู่สองคนที่เดินมาจากข้างล่าง
พี่ พี่ฟังบูสวิตน้องไว้
คนอื่นอ่ะผมไม่รู้แต่ผมว่าไอเฟนอ่ะน่าจะคนดี
ทีคนดีด้วย
คือจากจุ
แต่คลิปเพอมันหาฆาตกรไม่ได้อ่ะ มันหาฆาตกรไม่ได้อะ
เออ
โอ้ skip skip เตรียมตายแล้ว
ดที่เรา อยู่อ่ะมัน
skip skip
มีสองคนด้วยนะ มันมีสองคนที่เดินมาจากข้างล่างอ่ะ
ใครใครพี่ ใครอ่ะพี่
มันมีโคโดโมะกับป๊อกเก้าเว้ย
เออไอทีนี่หว่า
อะไร
เออเออพี่ป๊อกกับท็อปนี่หว่า
เฮ้ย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 
ผมไม่รู้ผมอยู่กับหนังไก่ผมไม่รู้ผมอยู่กับหนังไก่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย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 ใจเย็นเฮ้ย
เตรียมเพิ่ง แยกออกไปจากเราไหม
มาจากตีหนูอะ ไปหวดหนูมาแล้วก็จะวิ่งไปห้องไอ้ห้องวาวอะไรนะ
เออว่ะเตรียมเพิ่งแยกออกไปจากเรานี่
กูเหรอ
ใครทำเตรียมได้ลงคอเนี่ย
ให้โหวตผม
เฮ้ยเฮ้ยใครโหวตกูไว้ไอ้ไหนไอ้เฟน
ก็เฮียแล้ว
อ้าว
ใครเอ้ยกูโดน
เอา เอา
ไอ้เหี้ยใครโหวตกูวะ
เป็ดขี้ฟอกเป็ดขี้ฟอก
ข้าวอยู่ข้างนอกครับ
อ้าวแล้วกูจะเอายังไงเนี่ย แล้วกูจะเอายังไงไอ้เหี้ย กูเอาก็ได้ กูไม่ได้เป็น
ที กูรอมึงอยู่เพื่อน
มึงเถอะมึงจะฆ่ากูอ่ะ กูออกไงเนี่ย
กินข้าวไหม ข้าวไหมคะ
อะไร เฮ้ย
เร็วออกมาเร็วผมเปิดให้แล้ว
เฮ้ย
มันดีเห็นไหมเชื่อใจผม
ดีไม่ห่างเหินด้วยป่ะเนี่ย <laughs> โอเคไปต่อ
นี้ใช่ไหม
อ้าว กูว่าแล้วไอ้ไหนกูว่าแล้ว มึงนี่ตัวโตหลีเลย